สวัสดีครับทุกคนผม Daddy Official นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรหรือผมพูดไม่ค่อยเข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา cast เกม Cookie Run Kingdom กันนะครับ
ในอดีตอันไกลโพ้น
เริ่มเกมเลยนะครับ
เมื่อความร้อนจากยุคเหล็กและไฟเริ่มมอดลง บรรดาสิ่งมีชีวิตที่ถูกอบขึ้นโดยแม่มดก็มีอยู่กระจัดกระจายไปทั่วทุกมุมโลกวันหนึ่งคุกกี้ในตำนานทั้งห้าได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับแยมจิตวิญญาณแสนบริสุทธิ์ด้วยพลังและสติปัญญาพวกเขาได้รวบรวมเหล่าคุกกี้และได้รับการสถาปนาเป็นผู้ครองอาณาจักรเกิดเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูอารยธรรมคุกกี้แต่แล้วความรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวผู้นำความมืดปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเงาแห่งความชั่วร้ายที่คืบคลานดินแดนทั้งหมดตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้งเหล่าคุกกี้ผู้กล้าทั้งห้าได้ยืนหยัดขึ้นและวันหนึ่งในยามสนธยาสงครามกำหนดโชคชะตาของเหล่าคุกกี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
เสียงโคตรเบา
มัน
ไม่เป็นไร
น่ากลัว ทุกหนแห่งเต็มไปด้วยเศษคุกกี้ที่แตก
ครีมที่เหนียวเหนอะหนะ
ไม่เป็นไรป๊าป๊า
และกลิ่นเนยที่ทิ่มแทงจมูกจนหายใจไม่ทั่วท้อง
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เออเมื่อกี้ ขออภัยนิดนึงนะครับ ขออภัย
กี้แม่มดแห่งความมืดได้ประกาศศึกที่อาณาจักรวานิลาแล้ว
หมายถึงคุกกี้ผู้ที่ปรากฏตัวพร้อมเหล่าอสูรกายเค้กครั้งก่อนใช่
ใช่แล้วเหมือนว่าคุกกี้แม่มดแห่งความมืดได้เข้าบุกรุกอาณาจักรในขณะที่ข้าไม่อยู่
ฮะหรือจะเป็นศัตรูกับเรางั้นเหรอ ช่างไม่เกรงกลัว
ต้องรีบตามหาคุกกี้แม่มดแห่งความมืดแล้วเร็วเข้า
หายไปกับความมืด
อันนี้แค่ฝึกเล่นนะครับ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ว่าเรียบร้อยขึ้นมาแล้ว
เพิ่งจะมาเอาตอนนี้ไม่
คุกกี้แม่มดแห่งความมืดบังอาจก่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไงตอบมา
พวกเจ้ารู้เหตุผลที่คุกกี้ถูกสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
ฮะอยู่ๆก็พูดพล่ามอะไรเนี่ย
หรือว่าไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นมาก่อนเลยงั้นสิ
ตลกสิ้นดีข้าคิดมาโดยตลอดพวกเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันบนโลกใบนี้
ถึงแม้ว่าจะต้องแตกเป็นเสี่ยงเมื่อล้มลงถึงแม้จะต้องอ่อนปวกเปียกเมื่อโดนน้ำ
เมื่อใดที่เรารวมใจเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้นั่นแหละคือความแข็งแกร่งของคุก
ใช่แล้วร่างกายอันแสนหวานและความสามารถพิเศษที่พระเจ้าได้มอบแถมทุก
โอขี้เกียจฟัง
โง่ จะพิสูจน์ให้เห็นเอง ว่าสิ่งที่พวกเจ้าคิดมันผิดมาตลอด
ต้องรีบสกัดไว้ก่อนที่จะถูกโจมตีอีกครั้งไม่ได้อีกแล้ว
พวกเราอาจจะเอาชนะได้ก็ได้นะ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ไปกับความมืด
น่า
ไปกับความมืด
ให้เป็นหน้าที่ข้า
เออแป๊บนึงนะครับ ก่อนก่อนก่อนจะเก็บ
บังอาจนักพวกเจ้า หยุด
คุกกี้แม่มดแห่งความมืดไม่นะ